มาเด้อพี่น้องมาเด้อ คำใหญ่ๆเหมือนกันนะ ตามคนทักเขามาหลายพี่น้องบอกว่าเอามาจากเพจใด มาเด้อครับพี่น้องมากินตำซั่วไข่เป็ดลูกเวียดนามครับผมเปิดเด้อ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครั บมาพี่น้องครับวันนี้ได้ตำซั่วไข่เป็ดลูกเวียดนามมาแซ่บๆกันครับผม ไปมาลง ได้ลูกกันเลย
ไข่เป็ดกัน
ฮะพี่น้องอุ้ย มาเด้อพี่น้องมาเด้อ อือหือ
อืม
ครับ บุมวนเสียไปจาง เนี่ย อืมอืม อือหือ แบบแม่งพี่น้อง ลุงเอาสมพักมาเผื่อ
นี่เลยสมผัก
อืมเห็นบ่ เอาบอกว่าลุงเอาสมพักมาเผื่อ บ่เห็นเหมือนว่าเสียงอีกกินอีกเด้ <laughs> อืมเดี๋ยวปิวเขาตาลพ่อ มามาพี่น้องมามา สมพัก กรอบดีครับ สมพักจะแหล่ให้เรา กับไข่ลูกมึงนะ อืมพี่น้อง คำใหญ่ๆมึงนะ มาเด้อมาเด้อพี่น้องครับมาเด้อ อืม
อืม เอาให้บ่กินเอาออกด้วยจ้ะนี่ ท่านก็กินเลยนี่ เอ้ย ไข่ก็ ขนมจีนลุง
เข้ากันเนี่ย
ด้วง อุ้ยหานิ้วอีกแล้ว
<laughs>
ขออนุญาตเด้อจ้า ใส่หานิ้ว
แซ่บ
อืม อันนี้เปรี้ยวๆแซ่บเว้ย
ตำเพื่อนตำใส่เพิ่นเนี่ย
อืม
ตำก็ต้องเบียร์ก็ใส่ต้องเบียร์ตำก็เพิ่นนี่ก็ใส่รสชาติเพิ่นเนี่ย
เราลุงกินได้เบิด
อืม
อืม
มันมีสามรสไงอืมแล้วมึงอืมลองอืมมึงตามคนทักเขามาหลายพี่น้องบอกว่าซื้อมาจากบอกว่าเอามาจากเพจใดนี่พี่น้องเพจกินกับแพทครับพี่น้องผลงามอืม
อืม อืมหลาย
นำเราลง
อือ อร่อยนะ
วันวันพี่น้องถามว่าเสียงอะไร
เอฟเฟกต์ลงไปเอฟเฟกต์นะ
เสียงอะไร <laughs> ฝูงบินต่ำพี่น้องลมๆยังมาเนี่ยเนาะแสบตูดเขาไปกินกัน <laughs> อืม
อืม
แสบน้ำไหลเส้นลงบัดเนี่ยมันแสบเป็นอย่างใจ
แล้วแซ่บ
บัดนี้ก็สิดีเสตา <laughs> โอ้
โอ้ย
จับเนาะ อืม นี่บ้าพี่น้อง ความร้อนไหว เข้ากันเนาะ อืม ครับครับ
ไข่ขาวมัน
อืม
อืม
ลังรอบก็แข็งลังรอบก็บ่แข็ง แล้วลังรอบก็บ่บ่แข็งเกินไปก็กินได้คือเก่าเนาะแล้วแต่รอบครับพี่น้อง อืม ครับ เส้นข้าวปุ้นก็นุ่มไอ้เหนียวนุ่มดีดี อืม ลมพัด สงสัยสิเป็นหน้าหนาวแล้วล่ะพี่น้อง เข้าหน้าหนาวโดยแท้จริงล่ะ รวมทั้งวันทั้งคืน
รอบนั้นก็เว้า หน้าหนาวร้อนเจ้าบัดนี้
อืม หอนเรื่องเป็น
หนาวจักมื้อ
อืมพี่น้อง อืม แซ่บ